จริงๆฝั่งมันไม่มี Cypher เราก็ได้แล้วเว้ยอยู่เรามี Cypher กูเดินทะลุไปเลย
Easy เลย เออ smoke ด้วยใจเหมือนเดิมใช่ป่ะ
เฮ้ยสมมติใจเราเราเราไม่แบบไม่คุยกันแบบไม่ต้องติ๊กหรอกวางตรงไหน smoke เลยเดี๋ยวมันก็ได้เอง
อ๋อ smoke ด้วยใจ
เดี๋ยวเราก็ซิงกันเองแล้วเพื่อนเชื่อกูเถอะ
มึงแต่มัน มันมันมีตัวใหม่อ่ะกูเก่งจังกูแม่งเล่นเก่งกว่ากู
การเล่นเก่งเป็นเรื่อง
ไม่จะกูทำเหี้ยวะ
การเล่นเก่งเป็นเรื่องเล่นเก่งกว่าเป็นเรื่องปกติ
เราเล่นคอนเทนต์เราไม่ได้เราชนะ
อย่างน้อยถ้าแพ้เราได้คอนเทนต์ไปแต่ตาที่แล้วเราดันชนะ
มึงอยากแข่งมึงอยากเก่งมึงก็ไปแข่งดีวะ
หรือว่าเราลงแรงแล้วเรา smoke ห้าห้าตัววะ
โอ้โห โคตรคอนเทนต์อะอะไรโคตรโคตรจะคอนเทนต์เลยไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่
ลงแรงละห้าตัวเหรอ
เกิน
ก็จะชนะ
ใคร smoke ก่อนใคร smoke หลังบอกด้วยแล้วกัน
เราไม่ smoke ใครก่อนเราไม่บอกกันเรา
ไม่ก็บอกอยู่ไม่
ไม่
เราวางเลย
บอก
ไม่บอกใครทั้งนั้น ตาม
โอ
กู
หัวใจ
ไม่ไม่
เค
พูดอยู่
เอาเอาแบบ
ไปเลย
จากใจเลยแบบสโมกไปเรื่อย
อยากใจจริง
ใช่ไปเลย
โม้ไปเรื่อย
ไปแล้วเหี้ยไปแล้วเว้ยได้เลยกู
เนี่ย เนี่ยใจเลย สัตว์
smoke smoke
หัวเหี้ยตกกลางนี่หมดเลย
ป๊อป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 
ไปตายด้วยเหี้ย
หนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
ป๊อปป๊อป
มาเร็วเข้ามาเร็วเลย
เลือดกูเหลือยี่สิบเอ็ดอ่ะกูโดนไอ้เฮียนั่น
หลบหลบหลบดิหลบดิ ช่วย protect protect ที่เหลือหน้าที่เราคือ protect เราเข้ามาได้แล้วไอ้มีคนปิดประตูยัง
มีมันพังประตู
มันพังแล้ว
โอเคฟังแล้วได้ฮะนี่นี่
เดี๋ยวผมสโมกเป็นฮะ
เอื้อ
ชิบหายแล้ว
อะไรวะอะไร หลบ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 พอหลบพอ ไว้มันมันมันเห็นมันมันยิงพี่ต้ามันยิงทะลุจากข้างบนมาได้ไหมกูลืมบอกไประวัง
อ๋อ ไอ้เหี้ยมันก็สโมกกลับกูเหมือนกัน
อยู่ตรงนู้นอยู่อยู่ในในไซต์หมดเลย
ลงมาแล้วอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยยังไม่เห็นขากู
อ๋อ
โอ้
เอาเรียบร้อย
เอื้อ
ไม่ทันไม่ทัน
ไปทานนี้อะ
ทันไม่ทันพวกกูชนะอ้าว
ร้อยไม่ทัน ไม่ทันไม่ทัน ชนะไอ้เหี้ย
ชนะเว้ย
ไอ้ไอ้หัวใจสำคัญคือสโมกก้อนกลมๆซื้อไว้ให้ครบ
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวผมมืดเนี่ย
สแกนพวกกูเหรอมึงสแกนมึงเห็นพวกกูมึงยิงได้ไหม
มาดีอ่ะ
เห็นว่ากูยิงได้ไหมว่าไอ้เหี้ย
กูกระโดดโดดหลบกระสุนเว้ย
กูก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันอ่ะกูทะลุผ่านหมอกมาไอ้เหี้ย <laughs> ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นเหี้ยเลยตอนเนี้ย
ไม่เห็นนี่อะไรเลยทะลุหมอกมาอีกทีนึง
ใครเห็นทางนั้นตอนนี้เหี้ยมืด
โอ้คนดูผมทำไม
เออไอ้คุณคุณคุณถึงเหรอ
<laughs>
กูนึกว่าไม่ถึงไอ้เนี่ย
เอ้ย
โอ้ย ได้นะ
ข้างในข้างใน
โอ้
โอ้โห
ว้าว
กูเลือดน้อยกว่าโอ้ไม่ได้ ยูบอกว่าโทษ กูคิดว่ามันจะไม่ถึงคือตอนแรกผมว่าจะดึงให้มันแบบ
ไปดึงผมทำไม
น่าสบาย
เข้ามากระจกกันเผื่อคุณจะได้ยิงอ่ะไอ้ติดอยู่ไปด้วย
เย้
อ้อ
ตัว
เอาเลยกลัวหมดเลย
โอเมนอิ่มอิ่มไอ้เหี้ย
มองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
เอโซอย่าอย่าโดนนะ
โดนไม่โดน
โรส
หลังเข้า
โดนที่อะไรกัน
แต่เสียงอยู่ฝั่งซ้ายมึง ฝั่งซ้าย
ขวาก็มีอ๋อ
มาแล้วมาแล้วเออเอา
อืม
เฮ้ยเบอร์ เฮ้ยได้มัน reload ปืน ผมไม่ทันแล้วแม่งไม่มีอีกตัวไม่มีอีกตัว
โอ้สองตัว ทางทางทางเข้าเรา
ดักดักเรามันกระโดดเรามันกระโดดลงมาแล้วก็ยิงเลย
โอ
เชี่ย
อะไรนะอ๋อนี่ไงอยู่กระโดดลงมาแล้วก็ยิงไง
้
มันไม่เห็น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 อ๋อเห็นแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ทันอยู่แหละ เหี้ยกูจุ่มไอ้สัส
<chuckles>
คือเงี้ยจริง
ค่อนข้างที่จะ
นึกว่าจะไม่เห็น
ค่อนข้างที่จะบานเบอะเลย
เว้ย โอ้โห
อืมกู
ดูผมรู้แล้วทำไงถ้ามันจะถ้ามันจะดักเรานี่ใช่ไหมเราก็เดินข้างตรงนี้แทนเนี่ย
อ่ะ
เออมึงไม่ฉลาดปะไปเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ยนี่ก็เดินออกข้างบนนี้แทนนี่แหละไอ้เหี้ยมาดิ
ไปอีกรอบ
มึงแม่งโคตรฉลาดกูชอบมากเลย
เพลงน้อง
การ แก้ปัญหาการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
โอเค
ไอ้เหี้ย
วาง มาร์กจุดแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะสโมกไว้มันจะได้มืด
สมมติเป็นทางทางเดิน
ไป
โอ้โหเหี้ยสมแล้วล่ะไอสัตว์
ก็ติดกำแพงมองไม่เห็นกูเดินติดกำแพง
มองไม่เห็นมองไม่เห็น
กูก็มองไม่เห็นโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เราทำได้เพื่อน
<clears throat>
เราโปรเทคมัน
ดูนั่นหน่อยดูนั่นหน่อย
ได้ได้กูดูอยู่ กระโดดมา
โอ้ย
กระโดดไปไหนแล้ว
อยู่ในหมอก
กูปิดเลย <laughs> บอกไหน
หลายตัวเกิน
โอ๊กเหรอ
อยู่ไหนเนี่ย
ยิงไปมั่ว
โอ้
กูชอบ
บอก
กูชอบคำที่หวยพูดนะมันอยู่แล้วบอกไอ้บอกไหนวะไอ้เหี้ย
อยู่ในบ่อประเด็นนะอยู่ในบ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหมยไปไหน
ๆไปสโมกหรอก
เฮ้ยสมมติบอกทำไม
<chuckles>
ไม่มีคำว่าหลอก
จริงดิ
เราเราสโมกจริง
จริงไม่มีคำว่าหลอก
โอ้
โอ้
โห
ไลน์อัพว่ะ
เอาไอ้เหี้ยกูวาร์ปเลยดิถ้างั้นอะ <laughs> กูไม่กูกูมีที่วาร์ปเข้าอ่ะกูกูวาร์ปเลยดิ
มันจะยิงกู ไอ้โต้มึงมึงยิงมันช้าจังวะ
ไม่เกิดต่อหน้ากูบวชคน
กูเห็นมันอ่ะกูเห็นว่ามึงก็เข้ามาทางมันนะแล้วแบบภาพโคตรเหี้ยเลยกูกำลังมาแล้วไปมันเดินมาหากูเอส
ข้างบนข้างบน
เอ้า
โซก็เอาปืนเล็กมันไปอยู่
ข้างบนข้างบน
ultimate skill ก็เข้ามา ultimate skill ไขแม่งเลยถ่วงเวลา
เฮ้ย
วางโอเมนหมอกเข้าหมอก
เอ้ย
เข้าหมอกมันที่วางไว้
กดสโมกอยู่อ่ะโทษที
ผล
เฮ้ยเพื่อน
ผลเอ้ยมันมันไม่ถือปืนวะ
เฮ้ยเอาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะเอาแล้วอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
มันไม่ถือปืน
ไอ้โตไอ้โตได้ได้
ก็ระวังจังไรเกินเลย
อืม
ได้เอ็ดแล้ว
เฮโซไดเอทแล้ว
เอาแบบ
ระวังระวัง
เอ้า ว่าจะเก็บ
อ๋อตายเฉยอ่ะ
เอาเหรอ มีคนลงสวย
เหมือนสมมติข้างบน บนนู้นสองตัว ดึงมันออกมา
มันอยู่ข้างในนั่นเหรอ
ไม่อยู่อะ ไม่มัน
มันจะเดี๋ยวกูจะเอามีดไปแทงมัน
แรกมันมันอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรออยู่
ไม่มีนะ
มันหายไปแล้วอ่ะ
วิ่งหนีแล้วไปเอ้ยแม่งมี op เฉยเลยแต่ว่า smoke เขาไม่ใช้ op กันหรอก
อ้าว
เฮียเอซี่มันหมุนตัว
โซ่ไอ้สัส เฮ้ยเฮ้ย
ได้เลยได้เลย
ว้า
เอ้าเอ้า
โอ้ กูว่าเอาแล้วไอ้เหี้ย
กูไม่ทันแล้วแหละแค่รอยิงยิงมันด้วย
เฮ้ยแม่งไปตายกองอะไรกันอยู่ตรงนั้นวะ
<chuckles>
เหี้ย
ไม่ได้ถือปืนสินะ
บาด บาดแผลที่กลางหลังของไอ้มาทั้งดาวอะ
เดินใส่เลยที่
ลูกลูกผู้ชายเขาวิ่งหากระสุนกันทั้งนั้นแหละเว้ย
<chuckles>
กูไม่รู้นะว่าคนอื่นถืออะไรแต่กูถือมีด
ลองแล้ว
พวกกูถือปืนถือปืนวิ่งใส่เอ้ยจริงๆผมยิงเข้าหัวมันนะแต่มันไม่ตาย
กูยิงมั่วกูยิงโดนตีนมันนี่
เอาเราคายแล้ว
เอ้ยผมมีอันอันตีแล้วอะ
อืม
กูก็มีอันติแล้วโอ้
โอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวเลสเตอร์ได้
เดินจะตาย
ตื้อตื้อตื้อ
ไอ้ยกูปิดแล้วไปเลยทุกคน อืมนั่นแหละ
ระวังหุ่นอาซิโม
กูอาร์โม
สมองยัง
สโมกแล้วสโมกแล้ว
อาร์โม
อ้าว
พิวพิว พี่เสียงน่ารักอ่ะ โอ้เอ้า
หมดเหรอ
เฮ้ยอยู่ไหน
ไม่
เอามือ
เห็นละเห็นละ
เออ
อืม
มันอยู่ตอนนั้นมาตลอดเลยเว้ย
ไปเอเปล่า
ผมดู
เอ้ยอยู่มิดอยู่มิดอยู่ตรงไอ้ตัว ไปเลยไอ้ตัวเพื่อนปิดให้
เอเอผมเห็นเอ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 เข้าคนนึง
เอา
มึงถือ shorty เหรอ
เพราะฉะนั้นมึงต้องนำหน้าให้กู
สวยเพื่อน
ข้างล่างปะ
เอ้าอยู่มุมมุมเลยเดินออกมาแล้ว
สวยไอ้โต
เอ้ยสวยสวย
โอ้มุม
เออ
เอาเลยเอาเลยเลยกันให้
นั่นมาอยู่ตรง ด้านนอกด้านนอกกัน
กันให้เอาเลยเอาเลยลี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 
กูกู
มุมนี้เลย
กูอยู่
โอ้
มีด
โอ้โอ้โอ้
มีด
โอ้ย
โอ้มีด
มีด
โอ้ย
เฮ้ย
เหี้ยทำไมกูฟันไม่ทันวะ
แล้วผมรอให้คุณใช้มีดใช้มีดเดี๋ยวนะแต่ว่าเมื่อกี้ดูอยู่ว่าฟันโดนไม่โดนวะ
ไม่โดนเหี้ยมันอ้อมไว้
<chuckles>
รีบยิงก่อนเลยก่อนที่มันจะยิงกูแทนเลยเนี่ย
ฟังด้วยอกเดี๋ยวไปดูตรงนี้
เหมือนสโมกปิดตรงนี้ใช่ไหมเพื่อนตรงเนี้ยใช่ไหมเออตรงนี้ใช่ไหม
เออทางทางเข้าใช่ใช่เอาเอาทางนั้นเนาะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปิดตรงนี้ก็ได้เอ้ยมามานี่มานี่
เยอะป่ะถึงป่ะ
เยี่ยมปะ
เล่นเสียงอ่ะ
แก
สโมกผมมันมันมันลงจุดแล้วมันลงจุดเลยอยู่ผมเลยต้อง ข้อมูลที่ชัดเจน
อ๋อ
เข้ามิดละ
อุ้ยอืม
ดูซับ
อืม
อยู่ตรงนี้ตอนแรกมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมีดอะไรกู เอา เอาอีกทางเหรอ
โอ้แม่งเลยคิดขวา
เฮ้ยอีกทางนึงไอ้โซ่ซ้าย
จ๊ะเอ๋
เอา
เอออยู่มันเดินไปขวาแล้ว
อืม
ไปช่วยเขาได้เพื่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง โอ้
เว้ย
โอ้
เอาไปหนึ่ง
พิวพิว เสียงเราน่ารักจัง
ว่าลงโอ้ยลงโดนมัน
ไอ้กูไม่มึงออกมาหรอก
โดนบโดนระเบิดกูละยิงเลย
อาจจะโลโลเทรดได้นะ
มันน่าจะโลนะ
เอาปักหัวอีเหมยเลยเหรอ
จริงอ่ะ
สแกนปักหัวเออ
อยู่นั่นอยู่นั่น
โอ้โห
อยู่คุณแพ้เลย
ว้าไม่คุ้มเลยเหี้ย
มันเราจะเสียแต้มมัน
เฮ้ยเอ้ย ช้าๆเล่นแบบช้าๆใจเย็นๆอย่างสโมกเขาเล่นกัน
ใช่ใช่
สม็อกเขาเล่นกัน
ใช่ บอกเขาเลย
เหมยคนละมุม
สวยสวยสวย
รอ
ไอ้เหี้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยหมูเข้าขามาเข้าขามา
ขาจับเข้าขามาก
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเยอะเลย
เดี๋ยวดูมิดให้
เข้ามาแล้ว
ปิดประ
ว้าย เข้ามาแล้ว โซว่าเข้ามาแล้ว จริงไม่เซลสักที
เช็ดเค
กล้าเข้าไปวางเหรอวะไอ้เหี้ย
เอ้ย
มึงเข้า สวยแล้วตัวเดียวมันจะชนะพวกกูได้เอสออนติมึงเปิดเผยตำแหน่ง อยู่ไหนวะ
ยิงไม่หยุดแต่ยังไม่รู้เหมือนกัน
อยู่ในอยู่อยู่ในซอยอยู่ในซอย
เลย
เฮ้
อ๋อขึ้นเข้าบนหัวปะอ๋อไม่ใช่
ย
เออ
เรียบร้อย เรียบร้อยโดนกู
ยุ้ยผมดึงมันเอ้ยเดี๋ยวผมโจมตีมันโอ้ยกูงงแบบ
กลางตรงกลางตรงกลาง
เอาง่ายถ้ามันจะมาเอา spike อ่ะมันต้องเข้า smoke ที่ผมอยู่อยู่อะ
เอโซอย่ายิงดิกูตกใจ
ปัดเลยที่มันอยู่เหี้ยตรงนี้รอบ
แม่งแม่งมัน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 ยิงทุกทุกทุกทางโค้งเลยเหี้ย โคตรตกใจเลยสัตว์ไอ้เหี้ยกูนึกว่าแม่งมันมันยิงกูไอ้สัตว์
เหี้ยมึงเจอมึงเจอ comp ใหม่ไอ้สัตว์ meta ใหม่นะแข่งไม่ใช้
เฮ้ย คนป่ะ ใช่แน่อันนี้คนจริง
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนรอหน่อย เอาแล้วล่ะกู
ทุกคนทุกคนจังหวะนี้จังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ย
นี่
สวยสวยไอ้เหี้ยไอ้พวกกูแบ่งแบ่งแบ่งกันคนคนละแผลว่ะ
เฮีย
เจอเด็กช่างไอ้เหี้ยเด็กช่างโดนเด็กช่างไอ้เหี้ย
เออคนละ เอ้ยกูเสียบเลยเย็ดแหม
มาเปล่าวะเหมือน
นั่นสิ
ไอ้ยนู้นนู้นเอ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 
ด่าจริงเลยเฮีย
อืม
ว้า
โอ้
ฮ่าฮ่า ไอ้หนูบอกแล้ว
อื้อหือมาดิเหี้ย
ไม่สดแตก
โอเมนโอเมนสมองปี
เสียงเท้าเสียงเท้าเสียงเท้าอยู่บีเสียงเท้าอยู่
วิ่งกับบีวิ่งกับบีวิ่งกับ
บีอยู่บี เห็นมันยิงกูเมื่อกี้อยู่บี เข้าหัว
เจ็บเจ็บเจ็บคน ตัวเดียว ไอ้เหี้ยเกิดใหม่เหรอ
ตัวเดียว
ดูมันมึงมึงมึง
เฮ้ยทำไมปืนมันดีดอย่างนั้นน่ะ
ไม่ไหน
ไม่อีกสิบวิ
ไม่ จังหวะนี้
ไม่ทำได้
เอาเลย
นั่นแหละ
กัดเลย
นั่นแหละนั่นแหละเอ
เออ
อ
สม็อก
นอนแถมยังตายท่าเดียวกันอีกต่างหากมึงดูดิ
เอ๊ะ
ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูดูเอให้
ฮะ
เอ
เอามันล่อมันล่อ
วางอี
โอ้ย
โอ้ใกล้ๆคุณมีตัวนะ
เลสโดนเจ็ดแปด ขวา
แม่งว้าขึ้นมาสองตัวไม่ไหววะ
อ๋อ เอาแล้ว
โดน damage อ้าว
ภาพจัดเลย
กูเออกูเกลียดกูเกลียดการที่กำลังดูกีตาร์อยู่แล้วแบบมันมันไม่เห็นว่าถูกยิงมันภาพภาพตัดไปเลย
โอ้ ขอขอมาอีกก็ได้
ขออีก
ดูจัด
รวยรวยมากเลย
ด้วยเกินนะไอ้
ขออีก
เอาเท่าไหร่ฮะ
เดี๋ยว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 
เออขออีก
เอาเอาอีกเหรอ
กูว่าถ้าแพ้เกมหน้าไม่มีตังค์สู้ฝั่งนู้นแน่ไอ้เหี้ย
อืม
เหมือนกัน
มันจะเปลี่ยนมันเนี่ยไม่มันล้านเรา
โอ้โห
มาดิวะ
มาดีวะ
มาดิวะ
ไปหนึ่งแล้วเว้ย
สโมกเยอะจัด
มันอยู่บนบนหัวผมนี่อยู่
เหรอ
เฮ้ยมันขึ้นบนหัวเหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่มันอยู่ซ้ายซ้าย
กำลังวางกำลังวางกำลังวาง
สวยสวย
อ๋อกำลังวางก็มีแค่สองสองคนอ่ะจะสู้พวกกูได้เหรอ
ฝันกูต้องเป็นจริงกูจะได้แทงคอมัน เฮ้ยกูต้องได้แทงคอมันวะ
อุ้ยตายละ
ตีตัวนึงตัวนึงข้างหลังกูเนี่ยแทงมันดิ
เอาเลยโอ้
ว้าย เออ
<laughs> สัตว์
ตัวนึงข้างหลัง เราชนะแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวข้างหลัง
ใช่ใช่
ชนะชนะ
แล้ว
ตามกูดิ อืม
<chuckles>
แบ่งครึ่งเลยเอ้ยไหนกูดูหน้ามันจะชัดดิ
อืม
เออเดี๋ยวนะ
กูเห็นอยู่ครึ่งเดียวเลยอะ
<chuckles>
หัวแล้วมันเหมือนเลยเนี่ย